โอ้เก็บเสียงนี่
สองได้นะเก็บเสียง
เออ โอ้คักอยู่ในเนาะเอายิงกระต่ายได้สบายเลยเนาะ
อันนี้ตัวนี้ก็ออก
โอ้
ยิงกระต่ายยิงอันนกได้สบายด้วยนะ
ฮะน้อง อย่าเนาะ
มันบ่ตื่นนะ ปืนใหญ่ได้เนี่ยปืนยาวนะ
เป็นยังขึ้นแน่นแฮะ อันเอาตัวอันเก็บเสียงปืนสั้นมาเหรอเนาะหอยโอเคตัวนั้นน่ะ อยู่บนมาเนาะ อยู่บนชูมือจ้านะมือ มาเนาะ โอ้ตัวนี้ยิงนี่ดังแต๊กๆเลยหมดเนี่ยเออ
นี่ก็ดังแทบๆคือกัน
ใน ถ้ามูจะนอกอย่างเมืองไทยอยากได้แต่ยันส่งผิดกฎหมายเนาะส่งเกี่ยวกับของปืนนี่มันยาก
เกี่ยวกับปืนมันก็ยากแล้วเนาะ
เราไปใส่แน่นเกินไป
ลองใส่มึงลองใส่ลูกยิงออกไปทางทะเลนี่มึงดูดิ ถ้าว่าบ่มีเสียงไง
เพราะคนหลายบ่ได้คนหลายบ่ยิงเบิ่งหันเอาเนาะหันเลยหันเลย
พอดีงามไปยิ
เบาๆเนาะ
งนกเบาๆได้เลย
โอ้ยิงนกนี่นะ
เฮ็ดไหมเออพง ยิงนกยิง บ่ตื่นได้น่ะ
แตกแตกแตกเนาะ
สั้นกว่านี้อีกไอ้พาตัวนั้นน่ะเออสั้นสั้นนี่แหละบ่สั้นกว่านี้อีก เบิ่ง โอ้ยสั้นกว่านี้อีกซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละตัวบ่มีด้ามนะซ้ำนี่แหละ
บ่ โอ้
บ่มีด้ามนะจับจังซี่นะโอ้
อยู่ไหนอยู่ร้านไหน
สปอร์ตแมนนะแต่ว่ามันบ่เป็นเหล็กมันเป็นอย่างๆ
สปอร์ตแมน
บ่แม่นแนวนี้นี่นะเป็นอย่างอ่อนๆ299นึง
ตัวนี้มัน500
ทำงานครึ่งมือในมือหนึ่งก็ได้แล้วเนาะ
เพราะว่าสิเอาแล้วนะคอยไปเบิ่งโอ้ยมาจับมึงแล้วบ่ขาด
เล็งยิงอยู่ในรถนี่ก็ได้นะ
บ่มีเลเซอร์เนาะ
นี่ตัว
ดาดมันไหนมันใส่ดาดแล้วนะใส่ดาดแล้วนะ เออ เขาต้องหันบ่มีนะเขาเนาะเออ
เดี๋ยวตัวนี้หันใส่อันนั้น
ของออโตเมติกเลยนั่นนะ
นี่นี่
เออกูดกูด
ตัวนี้บ่ดังนี่จะไปยิงอยู่นอกนี่ก็บ่ดัง
เออคากเยอะตัวนั้นนะฮะ โอ้ โอ้คักตัวนี้นะฮะ
ตัวนี้เก็บเสียง
เก็บเสียง ยิงกระต่ายได้สบายเนาะนี่เนาะ
เออเอากล้องจะสิเอานี่นะเอาดาดนี่ใส่ตัวนี้เลยก็ได้นี่นะ
เอาไปยิงนอกยิงนอก ปอดมาเนี่ย อันนั้นปลาอย่างปลาฮาริเบิร์ตนี่ได้กินทุกอย่าง อันนี้จีนโอ้ปลาฮาริเบิร์ตนี่หลายนี่เอาชิ้นมันเอากล้วยไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาหัวมาแกงนี่เอาเจ้าให้อย่างนี้บ่ชิ้นนี่
ทอด
เอาทอดบ่ทอดบ่กินมือวานกับแกงอะไรได้เนาะ
แกงเบิดตูดได้วัน
ปลาระเบิงอาหารนี่ปลาหมึกจากเมืองไทยนี่อันนี้ก็ตั๊กแตน อันนี้อย่างนี้หอมแกงเฮ็ดบ่นี่เนี่ยมันอบเป็ดปลาทอดหอม โอ้ยปลา
วันเขาดึงเอาว่าเนี่ย
โอ้
บ่มี บ่ได้มันเฮ็ดเช็คเบิ่งคือๆได้แหละมันเช็คเบิ่งมันก็เป็นนกมาตาม
โอ้ครับมันจะกินหมดผมครับหลายโพดนี่
มันเฮ็ดคือๆอยู่
บอกว่าหาโตที่บุมีโตมีน้อยจากอันนี้
เนี่ยได้ตั้งเสาแล้วก็ทอด
อาหารหลากหลาย
โอ้ทอดปลาใหญ่โอ้โหครับ
แซลมอนบอ
อยากกินปลาฮาลิเบิร์ตหรืออยากกินอันกวางเลือกเอา
เราน่าจะลงไปหนองปลาซิ่งเบิ่ง
พวกบ่มีบ้านอยู่แต่มาเลาะอยู่ป่าหรอบ่
อาหารการกินนะคะนอนทะเลแก้วแม่จ้าเบิ่งดู ลงไปเก็บหอยไหมสาวพิน เก็บหอย
เป็ดเอาไว้ทอดที่หลังอ่ะเป็ดอย่างนั้น เมื่อวานฝนตกมีอากาศดีมึก มันจะบ่เหม็นกันบ่เฮ้ย เพราะเครื่องในกวางมันเนาะ
แล้วไม่เยอะก็เป็น
เอาแม่น้ำนั่นนะ
นะนาย
ตู้ลำโพง
อือฮึ ถ่านหินเลยเอาไปดังไฟได้เลย มันเป็นไฟ
ได้แล้วก็
จุกเราบ่ปลา พอละพอละพอละเอาไว้มันหลายแล้วกิน กินบ่หมดหรอก
ใส่กรอกยังค่ะเนี่ย
กินอันนี้ก่อนกินนี่ก่อน
เอาน้ำพริกยังไงล่ะ พริกมะกอก โอ้แมงดาไว้บอกกินเหม็น
ไล่ไปเลยจับ
เออสุกเกินไปกับมันนั่นพอได้ง่ายไหมทำไม
เอาอันนี้จะไปเอาอยู่ไสเอาสิ
ฮะ โอ้ยอยู่อันเดียวอย่างตลาดอันตลาดอันนี้ก็ no
จะไปล่ามีบ่
no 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 มีทั้งกวางทั้งหมูทั้ง ไก่ มีฮอตตักกะแตนมันไม่เนาะ หรือก็ก้อยปลากินหรือก็ก้อยกากิน
มันหน้าเดียวเว้ยกินเหรอวะมันต้องขึ้นนอนวะ
เขานอนเขานอน เมาเหล้าอยู่ เอา
แม่
ได้ละเอาอะไรเอาออกกัน มีแต่ของล่ำๆแซ่บๆ
มันกุ้งแซ่บ
กินไปพอ
โอ้อันนี้เฮ็ดยาก
ยากง่ายๆหนึ่ง
คือจะบ่มีมาหรอกครับ
มันนี่ล่ำได้มันนี่ล่ำได้
ตัวนี้แล้วเสีย
อันนี้มันอ่อนมันอย่างมันตั้ง
อ๋อต้นมันต้น
มันต้น มันสำปะหลัง
ฝรั่งภาษาไทย
ไทยห้องสำปะหลังอะไร ภาษาได้เรื่องเขาว่ามันตั้ง
ปอกเปลือกเลยเนาะ
บ่ปอก
บอกแล้วมันบอกแล้ว
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
โอ้พาเครื่องไหมแม่ ที่บอกบ่บอกก็ใส่ลูกปุ๊บเลยแม่นี่ล่ะ
พอฟื้นเต็มเลยฟื้นนี่มัน
โหหลายหลาย
มา
เขาจะเอาทิม เออเขาจะเอาทิมนะ ไม่จะเข้าไปเอา
บ่มักกินของเหลือคน
กินแม่เท่าวันนะ
เอามาปิ้งกินบ่หมดแล้วมาใส่เด็กๆนี่ กุ้งนี่กุ้ง
ใหญ่ อันนั้นกุ้งอลาสก้าบ่ ฮะ กุ้งอลาสก้า บ่ กุ้งเอามาจากต่างประเทศที่ซื้ออยู่สังขยา
กุ้งไทยของไทย เรายอมเจ็บเอาบักเอา
We will meet to explore. We will meet to find out how.
คนลูกจะสามคน
อันมันตั้งในช่วงอะ
นานี่ก็ไม่ดีนะบ่ได้